อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
มีวิธีการดูแลหน้าตัวเองอะไรยังไงบ้างอะคะ
วิธีการดูแลคือที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเพี๊ยชเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าทำงานทุกวันก็คือการทำความสะอาดหน้าให้สะอาดนะคะ ก็คือการล้างหน้าใช้โฟมล้างหน้าโทนเนอร์ทุกอย่างเช็ดให้หน้าสะอาดที่สุดค่ะก่อนนอน
พี่เพี๊ยชเป็นคนมีผิวลักษณะผิวหน้าเป็นยังไงบ้าง
เพี๊ยชเป็นคนผิวแห้งอะค่ะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสิวเท่าไหร่แต่ว่าจะมีปัญหาเวลาแต่งหน้าแล้วมันแต่งไม่ติดก็จะใช้มอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงผิวค่ะ
อยากให้ฝากเคล็ดลับให้กับแฟนๆ PRvariety นิดนึงค่ะพี่
ค่ะสำหรับใบหน้านะคะแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะต้องดูแลจากภายในก็คือทานผักผลไม้อาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆหลังจากนั้นก็เช็ดหน้าทำความสะอาดหน้าให้สะอาดที่สุดนะคะรับรองว่าผิวหน้าจะสวยใสน่าสัมผัสค่ะ
อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ